สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่ใจจะมาสอนอะไรเอ่ย คลิปนี้พี่ใจจะมาสอนและพาทุกคนนะคะทำตาม คือวิธีทำ LINE OA นะคะ LINE OA คือตัวไหนคะ ตัวสีเขียวๆตัว L นี่เนาะอ่าถ้าใครยังไม่ได้โหลดแอปนี้นะคะ ให้ถ้าเป็น Android เนาะก็เข้าไป Play Store นะคะ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดแอปนี้ออกมาได้เลยนะคะ ถ้าใครมีแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ วิธีการสมัคร LINE OA นะคะ ง่ายมากๆเลย แค่ทุกคนทำตามคลิปของพี่ใจคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้บัญชี LINE OA นะคะ ง่ายๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ไปที่แอป LINE OA นะคะอ่า LINE OA หรือ LINE Official Account นะคะอ่าเราก็จะมาสร้างบัญชีใหม่นะคะ เราจะมาเริ่มสร้างบัญชีใหม่ก็ให้ทุกคนนะคะเอ่อกดไปที่สามขีดนะคะอ่าตอนนี้พี่ใจจะกดไปที่สามขีดนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าสร้างบัญชีนะคะ ตัวเครื่องหมายบวกนี้เนาะ เครื่องหมายบวกสร้างบัญชีนะคะอ่าทีนี้เข้ามาหน้านี้เขาจะให้เราตั้งชื่อ Account นะคะอ่าเราตั้งชื่อ Account อะไรนะคะ เราต้องเราต้องคิดชื่อดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้ว มันจะแก้ได้ยากมากนะคะ แต่ถ้าจะแก้ก็คือต้องรอจนถึง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เขาถึงจะให้เราแก้ไขเนาะ ทีนี้เอ่อของโค้ชพี่ใจนะคะ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เนาะ โค้ชพี่ใจก็จะตั้งชื่อ Account เป็นคอร์ส คอร์ส อ่า สร้างธุรกิจออนไลน์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรูปเรารูปเอ่อรูปโปรไฟล์เรานะคะ เราไปใส่ทีหลังเนาะ แล้วก็ให้เรามาเลือกประเภทธุรกิจนะคะอ่าของพี่ใจก็จะใส่เป็นอ่าการศึกษานะคะ แล้วก็ประเภทแยกย่อยนะคะอ่าประเภทแยกย่อยเอ่ออะไรดีอะไรดีเอาใส่อื่นๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ชื่อบริษัท ชื่อบริษัทอ่าถ้าเราไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่นะคะ อีเมลอ่าอีเมลต้องใส่นะคะ ใส่อีเมลนะคะอ่าใส่อีเมลเรียบร้อย แล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่ตกลงได้เลยค่ะอ่า Account ตัวนี้อ่าลืมไป มันจะต้องให้เราพิมพ์ทีละตัวเนาะ มันถึงจะให้เราอ่ากด Account นะคะอ่าเราต้องมาพิมพ์ทีละตัวเนาะ คอร์สอ่าคอร์สสร้างธุรกิจนะคะ ออนไลน์ อ่า โอเค แล้วก็กดตกลงค่ะ อ่า กดตกลง อ่าทำไมไม่ให้ไป ทำไมไม่ให้ไปคะ เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่เนาะ เรามาเปลี่ยนชื่อกันใหม่นะคะ อ่า เอาอันนี้ดีกว่า อ่ะ โอเค ได้ไหมเอ่ย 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 อึ๊บ อ่า ได้แล้วนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาใส่รูปโปรไฟล์ อ่า เราสร้าง Account เสร็จแล้วนะคะ สร้าง Account เสร็จแล้วให้เรามาที่กดสร้าง Account อีกรอบหนึ่งนะคะ กลับไปที่หน้าแรก ยอมรับค่ะ เริ่มต้นค่ะ วัตถุประสงค์การใช้งานของเรานะคะ เพื่อให้คนรู้จักธุรกิจของเรานะคะ กดถัดไปค่ะ อ่า ตรงนี้เปิดตอบแชทด้วยตัวเองนะคะ อ่า เปิดตอบแชทด้วยตัวเอง แล้วก็มาใส่รูปโปรไฟล์ อ่า เลือกรูปนะคะ ก็มาเลือกรูปเนาะ อ่า โอเค รูปนี้ได้ไหม อ่า ใส่ไปก่อน แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ก็ย่อลงมาให้มันได้ขนาดนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ อ่า เราก็ได้รูปโปรไฟล์แล้ว ก็กดเสร็จสิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ได้บัญชี Account ขึ้นมาแล้วหนึ่งบัญชีนะคะ กดปิดออกไปเลย อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้ อ่า แอด ไอ ดี นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้บัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้บัญชีของเราเป็นบัญชี เอ่อ ฟรีแพ็กเกจนะคะ ฟรีแพ็กเกจก็คือใช้ฟรีนะคะ เราไม่ได้เสียเงินเนาะ เอ่อ เราไม่ได้เสียเงินนะคะ ถ้าเป็น เอ่อ โล่สีเทาๆนี่ก็คือเราไม่ได้เสียเงินนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้แบบเสียเงินก็ให้เราไปสมัคร เอ่อ เป็น เอ่อ ข้อความทางเสียเงินเนาะ แล้วทีนี้เราจะมาใส่ข้อความทักทาย ข้อความทักทายนะคะ เราก็กดไปตรงข้อความทักทายตรงนี้เนาะ อ่า เราก็กดไปตรงข้อความตรงนี้นะคะ เราจะมาแก้ไขข้อความตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เราแก้ไขได้นะคะ เรากดลบออกแก้ไขนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณ คุณ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของ เอ่อ ลูกค้าเนาะ ชื่อผู้ใช้ อ่ะ โอเค แล้วก็ชื่อของเรานะคะ อ่า สวัสดีค่ะคุณ อ่า สนใจให้ อ่า ต่อท้ายค่ะ ดูแล ดูแลแนะนำ วิธีการ สร้าง สร้าง ธุรกิจ ออนไลน์ ใช่ไหมคะอ่าโอเค ได้หนึ่งข้อความทีนี้เราจะมาเพิ่มรูปภาพนะคะเราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกเนาะ อ่าเลือกไปที่รูปค่ะ กดไปที่อัปโหลดรูปภาพนะคะ กดไปที่เลือกรูปภาพค่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่า ใช้ตัวนี้แทนก่อนละกันเนาะเดี๋ยวมาเปลี่ยนทีหลังเนาะแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะคะกดดูตัวอย่างทางขวามือหน้าจอนะคะกดเข้าไปดูเลยอ่าโอเค เราก็จะได้ข้อความทักทายประมาณนี้นะคะ อ่ากดออกนะคะ อ่าทีนี้ก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึกอีกครั้งค่ะ โอเคเราได้แล้วนะคะ ก็กดออกนะคะเราได้บัญชี ข้อความทักทายแล้วเนาะทีนี้เราจะมาเอาลิงก์นะคะลิงก์ เพื่อที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้าหรือนักเรียนของเรานะคะโดยที่ไม่ต้องให้เขา แอดไลน์มานะคะแต่เราจะให้เขากดเข้าลิงก์เลยเราก็ไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ กดเพิ่มเพื่อนค่ะ กดแชร์ลิงก์ค่ะตัวแดงๆนะกดแชร์ลิงก์ค่ะกดคัดลอกลิงก์ค่ะอ่าโอเคทีนี้เราจะเอาลิงก์ไปวางไว้ที่ไหนคะ อ่าเราจะเอาลิงก์ไปวางไว้ที่ บัญชี ไลน์ของเราดีกว่าเนาะเพื่อที่เป็นการใช้งานได้สะดวกนะคะเราก็จะเอามาไว้ตรงบัญชี ไลน์ตรงนี้ค่ะ อ่าดูนะคะ ว่าลิงก์จะมาหรือเปล่า ปึ๊บอ่าลิงก์มาแล้วทีนี้เราจะมา ตรวจเช็คลิงก์ของเรานะคะว่ามันจะไปโผล่ที่ ไลน์ Official ของเราหรือเปล่าเรากดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลยอ่าเห็นไหมคะ มันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าเห็นไหมคะ มันเด้งมาแบบนี้เลยนะคะอ่า เด้งมาแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะทีนี้เราก็กดออกนะคะ อ่ากดออกไปที่อ่า ไลน์ Official ของเราเหมือนเดิมนะคะ อ่าทีนี้ก็ เราจะมาทำอะไรกันต่อคะ เราจะมาดูว่า ไลน์ Official แบบนี้เนี่ย เขาสามารถโพสต์ ได้ไหมนะคะให้เรากดไปตรงที่รูปนาฬิกานะคะ อ่ากดไปที่รูปนาฬิกาค่ะสร้างโพสต์ค่ะ แล้วก็กดไปที่ เอ่อ รูปแกลเลอรี่นะคะข้างบนเนาะ เพื่อที่จะ เลือกรูปภาพค่ะเอารูปนี้หนึ่งรูปกดเสร็จสิ้นค่ะ อ่าโอเคได้แบบนี้นะคะใส่ข้อความนะคะได้เลยนะคะ ใส่ข้อความเราเราสามารถเอาเอ่อ ลิงก์หรือโปรโมชั่นใส่ได้เลยนะคะ อ่า สนใจ เรียนรู้ วิธีการสร้างรายได้กับธุรกิจออนไลน์แบบมืออาชีพ อ่า โอเค ทีนี้เราก็กดโพสต์เลยค่ะ กดโพสต์ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ มันโพสต์ได้ด้วย เหมือน เหมือน เอ่อ เพจเลยนะคะ โพสต์ได้เลยนะคะ ทีนี้เราได้ตัวนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูตรงไหนอีกคะ ดูตรงไหนอีกเอ่ย กดไปที่หน้า Home นะคะ Broadcast ค่ะ Broadcast ตัวนี้เราจะส่ง เอ่อ โปรโมชั่น ข้อความทักทาย ข้อความ เอ่อ กระตุ้น เพื่อที่จะให้ลูกค้าเก่านะคะ กลับมาซื้อหรือว่าสนใจสินค้าเราอีกนะคะ เรากดไปแล้วเราก็กดเพิ่มนะคะ อ่า ถ้าเราจะให้เขา เอ่อ เราจะส่งรูปภาพโปรโมชั่นไปเนาะ เราก็มาที่รูปภาพค่ะ อ่า อัปโหลดรูปภาพเหมือนเดิมค่ะ เลือกรูปภาพค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไร อ่า เอาเป็นตัวอย่างนะคะ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน อ่า อ่า ไม่เอาแล้วกัน เอาเป็น เป็นไหนดีนะ เอารูปไหนดีนะ อ่ะ เอารูปโปรโมชั่นตัวนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เราก็เลือกรูปแล้วเราก็มากดเสร็จสิ้นค่ะ กดเสร็จสิ้น อ่า เราก็จะได้รูปมาแล้วนะคะ กดต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะส่งนะคะ ส่งไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ตรงตั้งเวลานี้เราก็ไม่ต้องไปตั้งนะคะ เรากดให้มันส่งไปทันทีเลยนะคะ กดส่งเลยนะคะ ส่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ตอนนี้ข้อความของเราได้ถูกส่งไปแล้วนะคะ อ่า ถูกส่งไปหาเพื่อนๆแล้วนะคะ ทีนี้ Broadcast ก็มีประโยชน์แบบนี้นะคะ คือส่งหาลูกค้าเก่าได้เลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีก ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ อ่า ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ให้เรากดไปที่ อ่า เปิดข้อความอัตโนมัตินะคะ อ่า เราจะมาตั้งข้อความอัตโนมัติก็ได้นะคะ เพราะว่าในนี้เขาก็ตั้งให้เราแล้วเนาะ เราก็กดดูตัวอย่างก่อนก็ได้ค่ะ อ่า ข้อความตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาแบบนี้เลยเราก็ไม่ต้องกดสร้างใหม่เนาะ แต่ถ้าเราจะเอาข้อความของเราเราก็กดไปตรงที่ข้อความนะคะ อ่า เลือกข้อความใหม่นะคะ อ่า ยินดีต้อนรับ สู่ คอร์ส เรียน รู้พื้นฐานออนไลน์ สร้าง ธุรกิจ ประมาณนี้ใส่อีโมจิหน่อยค่ะ อ่า ใส่อีโมจิตัวไหนดี ตัวนี้ อ่า ใส่อีโมจิแล้วนะคะ ทีนี้เรามากดดูตัวอย่างหน่อยเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างเนาะ ก็กดบันทึกค่ะ กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ กดบันทึกค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ข้อความ ทีนี้มันก็จะใช้งานได้ประมาณนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้การสร้างบัญชี Account เอ่อ บัญชี ไลน์ ธุรกิจหรือ LINE OA นะคะ สร้างได้ง่ายๆ ทำตามได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากสร้าง เอ่อ บัญชี Account กับ LINE OA แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนทำตามคลิปของพี่ใจได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ใจนะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่ง อ่า กดไลค์ให้พี่ใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ จบขอจบคลิปแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ